อันนี้ครับปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าวันนี้ผมจะพาพี่น้อง <coughs> มือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับอ่าสำหรับอาการแบบนี้นะครับอ่ามันรูดมันหักนะครับ อ่าพวกนี้นะครับมันหักได้นะครับ อ่าวิธีแก้ไขของเราก็มีอยู่นะครับ เพราะว่า <coughs> บางครั้งไอตัวปล่อยน้ำทิ้งนะครับอ่าหรือว่าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับไอ้ไอพวกไอลูกจับบิดพวกนี้นะครับ อ่าถ้ามันหักมันรูดแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีเดยมาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เดยมันเดยมันหายไปหมดแล้วนะครับนะครับ อันนี้ครับ อ่าปกติเดยของเขาก็จะมีมีนะครับนะครับ มีมีทั้งสองด้านนี่เลยนะครับนะครับ ด้านด้านนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่าตัวนี้อีกด้านหนึ่งนะครับสามด้านอ่าเอาไว้คอยเกาะไอ้ตัวนี้นะครับอ่าเพื่อที่เราจะได้อ่าจับแล้วมันหมุนได้นะครับ <coughs> ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันหักไปแล้วหมดเลยครับ มันรูด มันเหลือแต่ เหลือแต่ตอว่างั้นเถอะครับ <laughs> เนี่ยครับเหลือแต่ตอไม่มีแล้วครับ มันหักหมด อ่าทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็อ่าคล้องไม่ได้ครับตัวนี้ครับ หลังจากที่คล้องไม่ได้มันก็ปล่อยน้ำไม่ได้เนื่องจากว่ามันไม่มีที่อะไรจะมา <coughs> มางัดมาแงะมาดันกันไว้นะครับ มันเลยฟรีไปหมดนะครับ ปล่อยน้ำไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปล่อยน้ำหรือว่าตัวพวกนี้นะครับ ที่จับบิดมันก็หักได้เหมือนกันนะครับ นานๆไปมันกรอบนะครับบางทีก็ไอ้ตัวนี้หัก <coughs> บางทีไอ้ตัวนี้หัก แต่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ครับไม่มีแล้วครับเนี่ยครับ ไม่มี หลังจากที่มันไม่มีแล้วเนี่ยครับ อ่าทีนี้เราจะไปอ่าไปหาซื้ออ่าอาจจะซื้อไม่ได้มันไม่มีแล้ว หรือว่าร้านนั้นไม่มีร้านนี้ไม่มี มันอาจจะเสียเวลาหรือว่า <coughs> ไม่มีเวลาไปด้วยนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเราจะมาแก้ไขนะครับ ถ้ามันไม่มีเดยล็อกแบบนี้เราก็เอาออกมาดัดแปลงแต่งเติมได้นะครับอ่าเราก็มาซ่อมทำเองครับ ดัดแปลงพอให้มันใช้งานได้นะอย่างน้อยมันก็จะประหยัดเงินเราและเวลาเราด้วยนะครับ เราก็ <coughs> จะเอาความรู้ความสามารถเล็กๆน้อยๆตามภาษาบ้านๆของเรามาแก้ไขอย่างน้อยก็ประหยัดเงินประหยัดทองไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเอาออกนะครับ หลังจากที่มันไม่มีเกลียวแล้วนะครับ ไม่มีล็อกไม่มีเดยที่จะคล้องที่จะหมุนได้แล้วนะครับ มันฟรีไปหมดนะครับ เราไปเอาออกกันเลยนะครับ ไม่ว่าเครื่องไหนนะครับ มันก็ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะครับ มันจะมีอะไรกัน <laughs> นะครับ หนูมันชอบอยู่จริงๆนะครับเนี่ยครับ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนูหนูบ้างอะไรบ้างนะครับ อยู่ข้างในนี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ <laughs> เราจะไปแก้ไขไอ้โน่นนะครับ ตัวนั้นนะครับไอ้ที่มันไม่มีเดยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกกันเลยนะครับ อ่ารุ่นนี้เขาจะมีอ่า <coughs> อ่า เป็นขาเหล็กเป็นสปริงดันไว้นะครับต้องเอาสปริงไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับนะครับเอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆหมุนหาล็อกของมันแล้วก็ดึงออกมาแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ <coughs> มันจะมีอ่ามีล็อกสองข้างนะครับเห็นไหมครับอ่าด้านบนและด้านล่างเนี่ยครับมันจะมีล็อกไว้สำหรับอันนี้นะครับ อ่าพอไอ้ตัวนั้นพอไอ้ตัวอ่าสปริงเหล็กนี้ออกมาปุ๊บมันก็จะ อ่าทำให้เราหมุนไอ้ตัวนี้ ให้มัน ตรงกันได้เลยนะครับไอ้ล็อกสองอันนี้นะครับมันก็หลุดออกมาได้ง่ายนะครับ <coughs> เอา <coughs> ทีนี้เรามาดูเลยครับเนี่ยครับ อ่าเรามาดูกันเลย มันไม่มีเหลี่ยม <coughs> ไม่มีเหลี่ยมไม่มีล็อกนะครับดูนะครับ อ่ามันหักมันรูดไปหมดแล้วครับมันเหลือแต่ไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ <coughs> มันมันไม่มีที่คล้องแล้วนะครับทีนี้เราต้องมาเจาะนะครับเนี่ยครับ <coughs> เราก็ต้องมาเจาะไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วสำหรับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวที่นูนๆเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับมันไม่มีแล้วเราก็เอาไฟลนเอาครีมบีบให้มันนูนมาสักหน่อยนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับ <coughs> จากนั้นมาแล้วก็หาเหล็กพวกนี้ครับอ่าเหล็กที่พอจะเป็น เราจะเอาเสียบเข้าไปเป็นเดยของมันนั่นแหละครับเนี่ยครับ เราเอาไฟเข้าลนไอ้ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็เอาแหย่เข้าไปพอแหย่เข้าไปปุ๊บให้มันเป็นล็อกเป็นเดยแบบนี้นะครับอ่า <coughs> เพื่อที่จะไปไปงัดไอ้ตัว ไอ้ตัวลานตัวไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวจับบิดนี่แหละครับมันจะมีล็อกอยู่แต่ตอนนี้มันไม่มีล็อกแล้วนะครับนะครับ เราจะเป็นที่จะต้องเจาะรูตรงนี้เข้าไปนะครับ <coughs> แล้วเหล็กอ่าแล้วก็ได้ให้มันได้ขนาด ไก่ตัวนี้พอดีนะครับมันจะได้คล้องกันไว้นะครับนะครับคล้องกันไว้ครับให้มันแน่นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่มีเลยครับไอ้ตัวนูนออกมามันมีสามทางนะครับตัวนี้เราต้องเจาะอันนี้ก่อนนะครับ เอานี้ไปลนไฟเสร็จแล้วเราก็แล้วก็เอามาเจาะรูเข้าไปปุ๊บแล้วก็อ่ามาตัดนะครับเนี่ยครับตัดตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ อ่าหลังจากที่เราเจาะรูนะครับเนี่ยครับ <coughs> มันก็อยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองครับเพื่อที่จะให้เดยตัวนี้ครับอ่าระหว่างสองข้างครับ อ่าไปล็อกไก่ตัวนี้นะครับจากนั้นมาเราก็ตัดนะครับตัดให้พอประมาณประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ ตัดให้มาได้ขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้เจาะรูแล้วนะครับเราก็เอาเหล็กตัวนี้ครับ เข้าไปเสียบ <laughs> ประมาณนี้ครับอันนี้บ้านๆนะครับมันจะมีเดยโผล่ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ <coughs> แล้วทีนี้ <coughs> ไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ มันจะมีตัวนูนขึ้นมาตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับเพื่อที่จะล็อกไม่ให้มันขยับดิ้นง่ายเพราะอีกตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับเนี่ยครับมัน มันจะเลื่อนไปแล้วนะครับปกติมันจะโผล่ขึ้นมาสักหน่อยทีนี้เราจะไฟลนตรงนี้ครับลนแล้วเอาครีมบีบให้มันนูนขึ้นมาสักหน่อยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะนูนขึ้นมา <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยครับเพราะว่ามันเลียดเตียนไปแล้วเราเอาไฟเข้าลนแล้วบีบขึ้นมาบีบให้มันนูนขึ้นมาสักหน่อยมันก็จะได้คล้องกันดีนะครับอันนี้ครับอ่าประมาณนี้เท่านั้นเองก็ไม่ยากนะครับนะครับ เราล็อกได้เลยนะครับตัวเนี้ย อ่าหลังจากที่มันมีล็อกแบบนี้แล้วนะครับ อ่าเราก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วครับเนี่ยครับ ไอ้ที่มันหมุนไม่ได้เนื่องจากไอ้ตัวนี้ไม่มีล็อกเราจับข้างบนมันก็ลื่นไปลื่นไหลไปไหลมานะครับทีนี้ <coughs> ถ้ามันมีล็อกไอ้ตัวนี้มีตัวดูตัวนูนคอยล็อกไอ้ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ครับ และไอ้สองตัวนี้ก็จะ อ่าเหล็กสองอันที่เราเอา เอาเสียบเข้าไปครับมันก็จะมาล็อกกับรูนี้ทีนี้ อ่าจ้างมันไปไหนมันก็ไม่ไปนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แน่นเลย <laughs> เห็นไหมครับแน่นเลยไม่ฟรีนะครับไม่หลวมนะครับเพราะว่ามันมันมีที่ล็อกมันดีนะครับแค่นี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วนะครับเนี่ยครับ <coughs> แล้วก็เอาเข้าตามปกติของมันเลย อ่าพี่น้องมือใหม่ลองไปแก้ไขกันดูนะครับเพราะบางครั้ง ไอ้ตัวนี้มันหลุดล็อกมันหักหรือยังไงเราหา ใหม่มาทดแทนไม่ได้แต่ว่าไอ้ตัวนี้พวกนี้มันยังดีอยู่เพียงแต่ล็อกมันเท่านั้นเองอ่าบางท่านก็ <coughs> ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย เอ้ยไม่เอาเลยเว้ยตัวนี้ดึงไม่ได้ก็เอาเชือกดึงขึ้นมา <laughs> เชือกดึงปล่อยน้ำยืนอยู่นั่นทั้งครึ่งวันแล้วครับ <laughs> ไปไหนไม่ได้ก็แก้ไขประมาณนี้เท่านั้นเองทีนี้ <coughs> เราก็จะเอา เอาไปยัดตามปกติของมันมันก็จบข่าวเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับวิธีการดัดแปลง <coughs> ไอ้ตัวล็อกดึงน้ำนะครับ ถ้ามันเดยมันหักนะครับเดยมันหัก อ่า ล็อกมันไม่มีแล้ว ถ้าไอ้นี้ไม่มีนะครับไอ้นี้ก็จะหักไปด้วยนะครับเนี่ยครับมันจะพากันหักไปด้วยนะครับแต่ถ้าเรา <coughs> มีล็อกแน่นๆนะครับ <coughs> มันก็จะ แน่นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ <coughs> ล็อกได้แน่นเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลย นะครับ <coughs> อ่าเพราะฉะนั้นลองไปทำกันดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ทีนี้เราลองเอาไปใส่ดูนะครับอ่าใส่ตามปกติของมันดูนะครับมันก็จะ <coughs> หมุนไปหมุนมาได้ตามปกติเลยนะครับ อ่าตอนเราใส่เราก็ต้องเอาเดยสองอันนี้นะครับนะครับ เดยสองข้างนะครับเข้าไปก่อนนะครับมันจะมีรูตรงนี้ครับ มีช่องของมันอยู่เลยนะครับ อ่าแค่นี้เอง <coughs> ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ครับ <coughs> เอาสปริงของมันเลยครับอ่าไปไปใส่ไว้ที่เดิมของมันนั่นแหละครับ อ่าตัวนี้ลองเอานี้เอาตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ นะครับอ่าตัวของมัน มีมีล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สบายมากเลย อ้าวเห็นไหมครับ สบายมากเลยแน่นปึ๊กเลย ไม่หลุดไม่ร่วงไปไหนแล้วครับเห็นไหมครับ นะครับไม่ฟรีแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยครับดึงได้สบายเลย นี่นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับสำหรับพี่น้องนะครับถ้าไอตัวนี้มันหักนะครับ ก็ไปทำเหมือนผมนี่แหละครับตอนนี้เอาออกมาก็ได้เพราะเรายังไม่ได้ใส่ สปริงเข้าไปนะครับ เลื่อนมาให้มันให้มันหลุดล็อกก่อนนะครับ ถ้ามันเข้าล็อกเราต้องหาทางเอาออกตรง ไม่มีงัดนะครับตัวเนี้ยนะครับเอาออกมาแค่นี้ดึงให้มันตรงล็อก อ่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับลองไปทำดูนะครับ ถ้าไอเดยตัวนี้มันหักนะครับเราสามารถหาเหล็กเล็กๆนะครับอ่า เจาะรูเข้าไปนะครับเนี่ยครับเอาตัวนี้แหละครับเอาเหล็กตัวนี้ครับลนไฟแล้วก็แหย่เข้าไปมันได้ขนาดแล้วเราก็มาตัดให้มันเป็นเดย <coughs> ไว้สำหรับล็อกไอ้ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับ <coughs> ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ <coughs> ถ้ามันถ้ามันหายไปนะครับมันจะต้องมีนูนขึ้นมาสักหน่อยนะครับเนี่ยครับถ้ามันหายไปอ่านิดๆหน่อยๆมันอาจจะหลวมไป <coughs> เราก็อาจจะเอาไฟลนแล้วก็เอาคีมบีบตัวนี้ครับเอาคีมจับตัวนี้บีบให้มันนูนขึ้นมาสักหน่อยเพื่อที่จะให้มันเข้าเข้าเข้าในตำแหน่งของมันได้ตามปกตินะครับ อ่าเนี่ยครับมันก็ แน่นเลยครับไม่ไปไหนนะครับทีนี้ครับ ไม่ต้องไปจะเอาสายดึงขึ้นมาตอนนี้ลำบาก <laughs> นะครับ อ่าคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่หรือว่า <coughs> พ่อบ้านแม่บ้านนะครับอ่าที่ อาจจะไปแก้ไขตัวดึงน้ำตัวนี้นะครับส่วนมากตัวดึงน้ำตัวนี้แหละครับมันมีปัญหาเนื่องจากบางคนมาจับได้ปุ๊บกับหมุนพวับเดียวนะครับ <coughs> บางครั้งก็ทำให้ด้านล่างนั่นนะครับขาดนะครับบางครั้งก็ทำให้ตัวบนเนี่ยหักได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นลองไปแก้ไขกันดูนะครับเอาละครับขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ